กลับมีกลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารกับสนามข่าวท้องถิ่นอีกช่วงหนึ่งนะครับ
ค่ะลงพื้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐจัดการแข่งขันฟุตบอลสานสัมพันธ์สองวัยประจำปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ การแข่งขันฟุตบอลสานสัมพันธ์สองวัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบชิงชนะเลิศที่ศูนย์กีฬาตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทีมตะลอน เอฟ ซี พบกับทีมชายน้ำ เอฟ ซี การแข่งขันในแมตช์นี้เป็นไปอย่างสนุกสนาน ผลักกันรุกผลัดกันรับ โดยมีทีมตะลอน เอฟ ซี มีความว่องไวชิงเกมรุกอาศัยชั้นเชิงที่เหนือกว่า เอาชนะทีมชายน้ำ เอฟ ซี ด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง คว้าแชมป์ครั้งแรกในการในศึกการแข่งขันฟุตบอลสานสัมพันธ์สองวัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะหลังจากจบการแข่งขันมีพิธีปิดจัดการแข่งขันฟุตบอลสานสัมพันธ์สองวัยโดยได้รับเกียรติจากนายปรีดาเชื้อผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีและนายกอบต.ท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันและมอบถ้วยรางวัลให้กับทีมที่ชนะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานอบต.ท่าอิฐและนักกีฬาฟุตบอลจำนวนแปดทีมร่วมในพิธีปิดการแข่งขันร่วมกล่าวแสดงความยินดีและชื่นชมนักกีฬาคณะกรรมการจัดการแข่งขันและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ได้ประสานความสมัครสามัคคีทำให้โครงการดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ